วัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับครับมีข่าวด่วนนะครับณตอนนี้เลยณวินาทีนี้ครับ นี่ก็คือประมาณ4 ทุ่มนิดๆนะครับ แม่นบ่ล่ะ5 ทุ่มแม่5 ทุ่มนะครับ มีข่าวด่วนมาแจ้งบอสโจครับ เนื่องจาก
ครับผม
ซิงเกิลก็ว่าซิงเกิลแล้วล่ะผลงานเนาะผลงานของอีหลา
อันนี้จริงแล้วใช่ไหมครับ
จริงนะฮะ
ตอนนี้ติดอันดับที่ 24 ของโลกเลยครับ
เนี่ย เป็นไงครับ
ขอเบิ่งผลงานนางหญิงนะครับส่งมาไป
ส่งให้แล้วส่งให้แล้วเมสเซนเจอร์ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง
24 ของโลกเลยนะครับ
มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม อันดับที่ 24 ของโลก
แมนครับ
ในวันปล่อยเพลงก็คือวันที่ 26 ที่ผ่านมา ป๊าด มืออื่นก็ครบ 1 วันของ YouTube Thailand ของ YouTube เลย
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ไปดันกันต่อว่าสิได้ เท่าไหร่จักล้าน ตอนนี้ทะยานสู่2 ล้าน ตื่นเต้นเนาะครับบอสนี่เป็นผลงานเพลงที่ 3 ของค่ายลำเพลินนี่เรคคอร์ดเด้ เพลงแรกก็คือเอิญฮักนางเอกน้อย อันนั้นอันดับที่ 17 ของโลกวันปล่อยเพลง แล้วก็มาเพลงบอสกับปีเพชรสหรัฐ 20
ครับ
อันนี้กำลังโพด <laughs> เอาใหญ่เลย <laughs> มันมาเป็นอันนี้ผลงานเพลงที่ 3มันนี่
อันดับเพลงที่
ป๊าด
24 ของโลก
แม่นครับ
บัดนี้เบิร์ดโลกมิจากประเทศบัดนี้
มีจักเพลงเอายังไงจักล้านเพลงภายในมือนั่น แล้วช่วงปีใหม่เขาปล่อยจักเพลงบอด บอ ขึ้นกับไหนวะ มอเตอร์เวย์ละ
24 อันดับ
ฮะ มานี่หรือไปใส่ข่อยงงนี่ยังจะตามยัง
ของโลกนะครับ
นอนเพื่อน เพิ่นท่านได้หูเด้ตอนนี้
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนมองแม่นน้องครับ
ปาด อาญะเลยตื่นเต้นเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับยืนหนึ่งแม่นเขา
ปาดของค่ายเลยเด้บอดบ่ธรรมดาได้ค่ายนี่น้อยเด้ว่า
แม่นครับ
เฮาพยายามคัดเฟ้นเนาะ ทุก เขาเรียกว่าผลงานทุกผลงาน
รู้ข่าวยัง
รู้ยัง ติดอันดับโลกนะเนี่ย
ข่าวยัง
รู้ยัง
ตอนนี้ยืนหนึ่งแม่นเขายืนมองแม่น้องอันดับที่ 24 ของโลกเลยครับ
นี่ สุดยอดขนลุกเลย นี่คือผลงานซิงเกิลที่ 3 ของทางค่าย
24 ของโลกเลยเนี่ย
มาลัย
ฮะ มาอะไรมันไม่ได้ตามเป้าไหม
อันดับโลกที่ลาลาบอกที่อันดับโลก
หนา หนา เยี่ยมก่อนจะจมยังจมยังจมยังไงพ่อจมยัง จมมาได้ก่อน เดี๋ยว ได้อันดับที่24ของโลกนะลูก
มันพวงมาลัยมาแรง
อันดับ24
เดี๋ยวจมอย่างจมไม่แห้งจมไม่แห้งให้ได้ยินน้ำเนี่ย
บ่
อ่านปากก็ได้พี่น้องทั้งปาก มันจมมายังอ่านปากก็ได้
ให้ลองว่าบ่นี่
ลอง
คือหอบฝันจ้ะ
ฮะ
ไอ้กิ๊บก็เป็นหอบฝันจ้ะ
บอเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวคืนหันพอไปเปลี่ยนให้
ติดอันดับ24ของโลกให้แน่ก็ได้พอ
<laughs>
จมกูจมแปด
จมให้ได้ยินแน่
เออจมไปได้ยินแล้วเนี่ย
ลาบอกว่าตีลำดับโลกน่ะ
นี่
สิตีหนึ่งมาแล้วบ่พอชั่วโมงโอ้อันตีหนึ่งมาแล้วบ่ถึงก็ชั่วโมงหนึ่งน่ะ โดยลงแค่หมื่นเดียวก็ได้ดอกบ่50,000 40,000ก็พอว่าอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนี้น่ะจริงจัง
สุดยอดเลยครับ
สายตาเพื่อน
ให้แน่แม่ก็ได้
แล้วเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยครับพี่
สุดยอดเนาะ
ดีใจกับนั่ง ดีใจกับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ดีใจครับ 24
24ของโลกเลย บัดนี้เบิร์ดโลกพี่แต่ละมือมีเพลงบัดนี้ปล่อยออกบัดเดี๋ยว
แมนครับ แล้วปีใหม่พร้อม คนปล่อยเพลงหลายทำไหน
เอา
24ของโลกของยุ
อันนี้ของประเทศไทยเลยไหม
แมน
แมน
แล้วอันนี้ของโลก
แล้วอันนี้ของโลกอันนี้24ของโลกเลยเด้
ของโลก
ประเทศด้วยค่ะ
นี่เป็นเพลงที่สาม เพลงที่สาม สุดยอดเลยครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเพิ่นเบิ่งแง่ง
ป้าสุดยอด
เพิ่นซอยปั่นซอยอยู่ซอยดัน
สุดยอดสุดอีหลี
ทั้งเชียร์ทั้งคอมเมนต์ เอาจนฝรั่งงงล่ะคอมเมนต์เป็นแสน คอมเมนต์เกือบแสนเงี้ย นั่นแหละ
สุดอีหลี
ตอนที่ไลฟ์สดมีแบบ FC ที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าน้องเป็นแบบ princess beauty แล้วก็แบบ
<laughs>
live stream แล้วก็แบบว่าเป็นแบบทุกช่องทางอะไรเงี้ยค่ะ
ข้างเลยอ่ะฝรั่งนี่ข้างมากเลยขึ้นไล่สดอ่ะเขาขึ้นไล่สดเนี่ย
ก็เลยบอกว่า thank you very much แล้วก็บอกว่าตอนไลฟ์สดอ่ะมีทั้ง
บ่
แมนครับ
FC เกาหลีเยอรมันแล้วก็เดนมาร์กแล้วก็ฝรั่งเศสแบบว่าพิมพ์คอมเมนต์เลยนะคะ ที่ไปต้องแบบ เนี่ยบอกผมติดตามอยู่อะไรเงี้ยน้องเป็น princess สำหรับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อันดับหนึ่งของไทย อันดับหนึ่งของไทย
และ
และอันดับสี่อันดับ
อันดับ 24ของ YouTube โลก ตอนนี้หลากำลัง ไหว้พระอยู่ครับ โดยความฮักแพงเบิ่งแย่งจาก FC แฟนคลับล่ะครับ
อันดับ24ยังก่อน
24ของโลกครับ ไอ้ซื้อมันอยู่โปสเตอร์ครับ วันปล่อยเพลงอ่ะ มันเพิ่งขึ้น แล้วมืออื่นนั่นก็จะตัด1 วันเนาะ48 ชั่วโมงอ่ะ นะครับนกยูงครับที่หลาใส่ชุดนกยูงครับวันนี้สวยมากครับ โอ้ยินดีนะดีใจพี่น้องครับ ถือว่าเป็น เฮาก็ต้องการอยากจะให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ มาติดมาแรงเฮาก็ดีใจแล้วแต่ เมื่อวานเนี่ยกระโดดขามปึ้งขึ้นไป มามือนี่ โป่งขึ้นมาอีกเว้า ของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับ FC บ่จักสิเว้า บ่ออกนอกจากคำว่าดีใจครับพี่น้อง FC ครับ สุดๆ
โพสแล้ว ขอบคุณ FC ทุกๆกำลังใจกันแล้วกันนะครับ โอ้สุดยอดครับ คนลุก
เกินคาดเนาะ
บ่เสียว่าแบบ
นี่ขนาดเพียง cover เนาะบอลเนาะ cover เวอร์ชันร้องแก้เนาะ เป็นการเขาเรียกว่า สร้างสถิติ ให้กับทางค่ายให้กับเจ้าของ ให้กับผู้สร้าง ผู้อยู่เบื้องหลังว่าเพิ่นเคยเฮ็ดศิลปินให้ได้ระดับนี้ โอ้ ยากว่าผมว่าเนาะ บ่เคยพ้อเด้
สุดยอด อันดับ 24 ของโลก
บ่เคยพ้อเลยแค่มาว่านนี่ปีนขึ้นมาฮอดดึงมาแรงนี่เฮา ก็กัดแขวแล้วแม่
ก้าวทะยานสู่
พี่น้องนั่นแหละแบบพี่น้อง FC แฮงดีใจเด้บัดนี้ คือสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนาะที่แรกอะถ้าเปรียบเหมือน ซื้อลอตเตอรี่ก็ หวังแค่เลขท้าย2ตัว แต่พอซื้อจริงๆถูกรางวัลที่1นี่ยังหนาจะคือไงเนี่ยแม่นี่ <laughs> ลูกขึ้นมายัง <laughs> ยังแท้
ไม่เพราะตื่นอยากมาบอกว่าแบบเวลาไลฟ์เขามีคนมา
<laughs> เออ โอ้ยมีเยอะ โอเคครับพี่น้อง FC แฟนครับ อย่าลืมนะครับปีใหม่นี้นะครับร่วมฉลองปีใหม่กัน กับทาง live stream ก็ได้นะครับผมเนาะสาวน้อยแฟนเพจกับทักไปได้ที่เพจได้เลยครับ มีลิงก์3วันลิงก์1วันนะครับแล้วก็ลิงก์9วันนะครับ9วันอีก999 บาท โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจดีใจหลายครับวันนี้ครับ